มันกระโดดไหมเนี่ย
ดูนะดูนะ
พี่สาวมันดูดนิ้วด้วย
ให้อย่างให้ตรงเนี้ย
ว้าวไอ้นั่นคือลุงจะถ่ายตัวมัน มันจะเห็นตัว
เฮ้ยมันกระโดดปะเนี่ย
ไอ้ดี
น่ากลัวไอ้พวกเหี้ย
เดี๋ยวที่มันกำลังกระโดดอยู่ให้มัน
นั่นนั่นนั่น
นั่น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 
กลัวกลัว อุ้ย
โอ้ย
เชี่ยแรงจัด
โคตร โคตรกลัวเลยล่ะ
ลุงให้ตัวเล็กไหม ตัวเล็กไป
โคตรกลัวเลยล่ะ
หัวกลัวกว่า อุ้ย
โอ้โห
ลงไว้ถ่ายตัวมันไงใกล้ๆลงทำที่ใหญ่ไหมมันจะขึ้นแล้วมันจะเห็นตัว
ขอบ้างขอบ้าง
นะ
อยู่ไหนวะ โอ้ เทสสภาพอ่ะ
มันกระโดดได้ปะเนี่ยลุง
อยู่
เอ๊ะ ก็บอกให้มันทำตั้งแต่ตอนแรกไงมันก็
เฮ้ย
ไม่ครับ
หัวลุงเนี่ยโอ้โหแก้หนูแยะ
ลุง ลุงแกล้งผมปะเนี่ย
เต็มมากเลย
แค่อะไร
เชี่ย
มันกระโดดได้ไง
เอ้ยคุณไปโยนแกไหม
ลุงมันมีฟันไหม
นี่ไม่มีอ่ะ
ขนาดนั่งอยู่ข้างล่างมันยังแกล้งตวัดน้ำใส่เลย
วิอีเด็ก พี่ตาทำลงมาแล้ว เนี่ย
เอาไว้อย่างเงี้ยไม่ค่อยกลัวแต่ถ้าเกิดกระโดดอะกูกลัว100%แน่
โอ้ยเชี่ย กินแบบนิ่มๆครับผม อย่าแกล้งกู อย่านะปลา
กระโดดไม่ได้แล้ว กลัวใช่ไหม
ดู
ไม่ใช่มันอิ่ม
นี่โอ้
มันอิ่มไหมมันจะกระโดดตอนแรก
จะเทแม่งให้หมดเลย
ๆไอ้นี่แล้วก็เอามาสะอาดมันจะมาเล่นไม่ใช่เหรอ
ล้อเล่นกูเอ้า เรียกลุง
เฮ้ยไม่ใช่กระโดดกำแขนกูนะ
ลองให้มันกระโดดดูดิ หนุกจะตาย
หนูเคยลองครั้งหนึ่งแล้วลุงยาวแต่หนูไอ้นี่ไปแล้วเข็ดไปแล้ว
อืม
เป็นไงวะ
มันแบบว่าเหมือนมันกัดนิ้วอะ แบบวบเข้าไปเลย
ไม่ใช่แค่กัดแต่มันไม่มีฟันไม่ใช่เหรอใช่ปะ
ไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บแต่เข็ดแล้วไง
เออ
ไม่เจ็บแต่เข็ดแล้ว เข้าใจปะไม่เจ็บแต่กูเข็ดแล้ว
เร็ว
ไอเด็กเหี้ย ให้ตรงนี้เหรอพี่สาว
เดี๋ยวมันก็อิ่มแล้วเนี่ย โอ้ยแม่งกระโดดกัด
อุ้ย
เป็นไงวะ
ไม่เป็นไร
นะ
ไม่ใช่แผลนี้ไม่ใช่แผลนี้ไม่ใช่แผลนี้
โอ้ย
กระโดดกัดผิดที่ เออเห็นไหม นิ้วเข้าไปอยู่ในปากมันเลยอ่ะ
เขาเอาดิ
เอาแล้วระแวงแล้วระแวงแล้ว เห็นไหม
ไอเด็กขี้อ่ะ
จับไม่
ลงไปถ่ายภาพช้ามันก็จะเห็นตัวมันขึ้นอย่างนั้น
มันจะสวยลง
เออ
อย่านะอย่านะมึงอย่านะ ผมขอร้องอย่านะอย่านะปลา อุ้ยลุงอย่าตบ ลุงอย่าแกล้ง